ตอนนี้ปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์นะครับถือว่าเป็นปัญหาระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีท่าทีออกมาจากหลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริการวมไปถึงเกาหลีใต้ในส่วนของเกาหลีใต้ล่าสุดนะครับก็ได้มีการ
อืม
ส่งตัวแทนไปเจรจากับผู้นำของกัมพูชานะครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือสำหรับประชาชนของเขานั่นก็คือชาวเกาหลีใต้ออกมานั่นเองครับขณะเดียวกันประเทศไทยของเราจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ก็ถูกไล่บี้อยู่เหมือนกันนักข่าวก็พยายามที่จะสอบถามนายกอนุทินนะครับว่าจะมีการจัดการเรื่องของสแกมเมอร์ยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยดูดเงินออกจากกระเป๋าของคนไทยหลายหมื่นหลายแสนบาทนี่นะครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวอย่างยิ่งเลยทีเดียวเพราะว่ามิจฉาชีพมันเต็มบ้านเต็มเมืองแบบนี้นั่นเองครับซึ่งท่าทีของคุณอนุทินเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้ก็มีการตั้งซูเปอร์บอร์ดขึ้นมาเพื่อที่จะหารือแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์นั่นเองครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นการยื้อเวลาหรือไม่อย่างไรแล้วก็มีการตั้งคำถามจากหลายภาคส่วนนะครับว่ามีคนในรัฐบาลเนี่ยเข้าไปพัวพันนะครับกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่โดยเฉพาะเรื่องของเว็บพนันออนไลน์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงจะต้องรอดูท่าทีของรัฐบาลไทยหลังจากนี้กันต่อไปนั่นเองครับส่วนข่าวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นจีนเทา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จีนเทาเนี่ยถือว่าเป็นตัวการสำคัญนะครับในการที่ถอนเงินสดแล้วก็นำเงินเนี่ยไปให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพกลุ่มนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะมีชายชาวจีนแล้วก็ยังมีคนไทยร่วมขบวนการอีกประมาณห้าคนนะครับก็คือไปหลอกพี่น้องประชาชนทำภารกิจเรื่องของการซื้อสินค้าแบรนด์เนมมือสองนะครับเรื่องนี้ตำรวจปอท
อืม
เขาตะครุบจีนเทานะครับซึ่งเป็นตัวการในการถอนเงินสดดังกล่าวเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปดูวิธีการแล้วก็พฤติการของเขากันสักนิดหนึ่งครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบก.ปอทนะครับร่วมกันจับกุมชายสัญชาติจีนอายุ สี่สิบ ปีนะครับและคนไทยอีก ห้า คนอย่างที่บอกเลยโดยสามารถจับกุมได้ที่บริเวณริมถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครนั่นเองครับหลังจากที่มีผู้เสียหายแจ้งนะครับว่าถูกมิจฉาชีพหลอกลวงโดยผู้เสียหายทำภารกิจนั่นก็คือตามหาซื้อสินค้าแบรนด์เนมมือสองซึ่งมันมีเพจคนร้ายที่เขาเนี่ยยิงแอดโฆษณายิงแอดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนจะไปเจอโฆษณาดังกล่าวตอนไหนบางคนถ้าเกิดว่าสนใจปุ๊บแล้วก็ทักแชทไปนี่นะครับบางทีก็เสร็จเลยนะครับเพราะว่าไปเข้าข่ายนะครับที่เขาจะหลอกลวงได้นั่นเองครับเนี่ยฮะมีการยิงแอดโฆษณาก็เลยกดเข้าไป
อืม
โดยเพจดังกล่าวนะครับก็ได้มีการส่งลิงก์มาทางไลน์ให้กับผู้เสียหาย ผู้เสียหายจึงเข้ากลุ่มไลน์จากนั้นนะครับได้มีแอดมินแจ้งเรื่องการสมัครสมาชิกในการเปิด member ก็คือเป็นสมาชิก โดยสมัครครั้งแรกก็จะมีค่าเปิด member อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนี่นะครับก็จะต้องเสียเงินก่อนแม้ว่าจะไม่เยอะนี่นะครับแล้วทำภารกิจง่ายๆอย่างเช่นการกดถูกใจโพสต์ที่แอดมินแจ้งแล้วก็แคปหน้าจอส่งโดยครั้งแรกนี่นะครับผู้เสียหายได้รับโอนเงินจริงๆก็คือเขาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตกหลุมพรางของเขาก่อนนะครับครั้งแรกๆก็จะได้เงินจริงๆนะครับได้เงินมาเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า บาทก็เลยทำให้หลงเชื่อหลังจากนั้นมีการแจ้งให้โอนเงินเพิ่มขึ้นอีกนะครับเป็นหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาทเนี่ยฮะก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมมากขึ้นผู้เสียหายหลงเชื่ออีกนะครับและก็โอนเงินไปอีกเจ็ดครั้งรวมเป็นเงินกว่า หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวสูญเงินไปกว่า หกแสน นี่นะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินออกมาได้เข้าสู่ถูกหลอกอย่างแน่นอนนั่นเองครับ จากนั้นตำรวจได้ทำการสืบสวนแล้วก็พบว่าเมื่อคนร้ายรับเงินจากผู้เสียหายก็จะมีกลุ่มผู้ต้องหาตระเวนถอนเงินสดที่สาขาธนาคารภายในห้างสรรพสินค้านะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครจากการสืบสวนทราบว่ามีผู้ต้องหาสัญชาติจีนเป็นผู้ควบคุมบัญชีม้าและเป็นผู้รับเงินจากบัญชีม้าที่มาถอนเงินดังกล่าวจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายจับและติดตามสะกดรอยจนพบว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้พาบัญชีม้าไปถอนเงินที่ห้างแห่งหนึ่งย่านถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครนี่นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่รอช้าแสดงตัวทันทีแล้วก็เข้าไปจับกุมได้พร้อมเงินสดกว่า สองแสน บาทเงินสดนี้ก็คือถอนมาจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่ธนาคารนี่นะครับพร้อมด้วยบัตร เอ ที เอ็ม และสมุดบัญชีของบัญชีม้านั่นเองครับก็คือมีคนไทยประมาณห้าคนที่อยู่ในขบวนการนี้นั่นเองครับ ทั้งนี้ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับโดยให้การว่าเข้ามาประเทศไทยด้วยการหลบหนีเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติฝั่งสามเหลี่ยมทองคำนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหลังจากนั้นมีรถรับส่งเข้ามาที่กรุงเทพมหานครโดยรับสารภาพบอกว่าเป็นผู้ที่ควบคุมบัญชีม้าไปถอนเงินนี่นะครับแล้วก็รับเงินจากบัญชีม้าไปจริงๆแล้วก็มีการนำเงินไปส่งต่อให้กับชาวจีนผู้ร่วมขบวนการอยู่ที่ย่านห้วยขวางห้วยขวางอีกแล้วนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบตัวแล้วแล้วก็จะได้มีการขยายผลออกหมายจับรวมถึงติดตามจับกุมตัวหลังจากนี้ต่อไปด้วยครับ